แบบว่า ทำไมอ่ะถึงเอาชฎาไปใส่หัวแล้วไปเต้นแบบนั้น อีดอก มึงรู้หรือเปล่าต้องขอบคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยเพราะว่าเขาเนี่ย ทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยทำให้คนอยากมาเที่ยวประเทศไทย เรายิ่งจนอยู่ไม่มีจะแดกอยู่เป็นหนี้อยู่เป็นล้านล้านล้าน ก็หวังพึ่งการท่องเที่ยว อีเหี้ยแกจริตบอกเอาชฎาไปสวมหัวทำไมแล้วไปเต้นอย่างนั้น โถอีเหี้ย ทำให้คนไทยมีแดกก่อนเถอะอย่ามาโลกสวยเลยก็เพราะพวกมึงนะอีพวกโลกสวยประเทศไทยถึงไม่มีแดกไง ยิงจองหองไงประเทศไทยถึงได้เป็นแบบนี้ไง นี่นี่ดูสิดูสิ ดูสิดูสิ ดูสิ ขอบคุณลิซ่ามากๆขอบคุณลิซ่ามากๆขอบคุณลิซ่าที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยพวกเราจะได้ลืมตาอ้าปากก็เพราะลิซ่านี่แหละจ้า อืม ขอบขอบคุณลิซ่านะจ้าลูกรักหนูกำลังจะช่วยประเทศชาตินะลูกหนูกำลังจะทำให้คนทั้งโลกอ่ะรู้จักประเทศไทยแล้วเขาจะได้เข้ามาท่องเที่ยวนะจ๊ะ แล้วมันจะทำให้คนเนี่ยทำให้ประเทศไทยอ่ะลืมตาอ้าปากได้นะจ๊ะเพราะว่าพวกเราเป็นหนี้อยู่เป็นล้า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 นเนี่ยไม่รู้จะเป็นขอทานจะล้มละลายฆ่าตัวตายอีกตั้งเท่าไหร่นะจ๊ะขอบใจมากนะลูกหนูกำลังช่วยช่วยชาติช่วยประเทศไทยเลยนะลูกรัก